กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับกับผม blizzargiz จากช่อง blizzargiz นะฮะ วันนี้ผมมีเกมมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะฮะเพิ่งจะ close beta เมื่อวานนี้เองนะครับกับเกม The Finals นะครับผมนะ นะครับเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ เป็นเกมภาพสวยมากที่ผมไปดูมาในตัวอย่างครับภาพสวยจริงๆ นะครับแล้วผมได้ถูกเชิญให้มาร่วมทดสอบ beta นี้นะครับเกมเป็นยังไงไปดูกัน let's go มา ท่านผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือหน้าตาเกมของ The Finals นะครับผม นะก็จะมีรูปร่างคล้ายๆ พับ จี เลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่า จากที่ดูมี store store เนี่ยเนี่ยเห็นปะมีแต่งชุดด้วยนะครับ เกมนี้มีการตกแต่งได้เยอะมากนะอันนี้ทางรอบทดสอบนะครับเขาให้เงินเงินมากับเรานะครับสามารถซื้อชุดแต่งได้เลยนะครับผม นะ ก่อนจะซื้อก็เนี่ยมี Battle Pass ด้วยนะครับ ตกแต่งเล่นได้ด้วยครับมี emotion emote ด้วยครับ มีลีกด้วยครับมี ranking นะครับผม แล้วก็ contestant ก็เป็นน่าจะเป็นพวกกันนี้ป่ะอ่าตัวละครครับ มีมันมีไล่ตั้งแต่ตัวเล็กตัวกลางและตัวใหญ่นะสามารถ edit ได้นะครับผมเนี่ยครับผม ก็ อันนี้คร่าวๆประมาณนี้ที่เห็นนะครับเนี่ยครับอันนี้คืออาวุธคอลเลกชันทั้งหมดนะครับผม นะซึ่งก็จะมี เอ เค เอ็ม เนี่ยไล่ไล่ยาวเลยครับมีปืนทุกกระบอกเลย เหมือน พับ จี จะเรียกว่าเหมือนมันก็ไม่ได้เชิงเหมือนหรอกแต่ว่าลักษณะการเล่นคือเกมนี้มันเป็นแนว เอฟ พี เอส เนาะ นะครับผม ปรับได้เยอะครับคือ ทางวันก็ปรับไม่เสร็จอะท่านผู้ชมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองหาซื้ออะไรเอา ตัว เอาอันนี้ไหม Urban ไหม Urban Operative นี่โคตรสวย กดเลยเราทดสอบซื้อได้ เออใส่เลย ของสวยด้วย equip ครับรออะไร เนี่ยเรา equip ยกเซตเรามันก็ equip มาเลย ง้อ ยังไงสวยปะล่ะ สกง skin ปืนเอาได้ไหม ดูท่าจะหิวนะเราแหละ มีค้อนด้วย lollipop อีกนะฮะ เราเอา มีธรรมดาป่ะ เผื่อแบบว่าตอน ช่วง Open Beta อาจจะเป็นมีธรรมดาเนาะ ใส่ไปครับแล้วก็ skin ปืนนะ skin ปืนเป็น อันนี้ไหม นี่ teaser โอ้โห ยกเซตนะเนี่ย กดสิครับรออะไร ปืนสวย คลิปหมดจ้า นี่กระบอกหนึ่ง <coughs> กดซื้อด้วย เก็บจ้ามาเอาประมาณนี้นะครับนะครับผมมา เริ่มเกมเลย เกมนะครับก็จะถูกแบ่งมีประมาณ อยู่สอง สองประมาณสี่นะ Tournament Fame Point Seasons นะครับอันนี้อันนี้เขาเขาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ครับผมพูดผิดคืออันนี้มี rank tournament ด้วยนะครับคือจัดกลุ่มแบบว่าแยกแปดทีมสู่อันดับหนึ่งนะครับผมในระดับ rank นะครับผม จะมี Quick Cash Tournament Rank Tournament แล้วก็ซ้อมยิงนะครับ Tutorial กับ Practice นะครับผม อ่ะ หมู Quick Cash นะอันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบเกม Tutorial อะไรนะอันนี้การเล่นครั้งแรกของผมนะครับ ยังไงก็ ถ้าผมเล่นไม่ดีก็กราบขออภัยล่วงหน้านะครับผม ระหว่างนี้รอห้องนะฮะ ดึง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  นะครับท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยน match matchmaking region ได้ครับผมตั้งไว้เป็นเอเชียนะจริงๆมันมีปรับได้อีกนะ North America ยุโรป automatic ผมเลือกเอเชียครับ หรือว่า auto auto ดีไหม auto เนาะ แต่ว่า region เราอยู่เอเชียนะดูเหมือนจะไม่เจอ นะครับเดี๋ยวถ้าเข้าห้องเกมได้ก็ เดี๋ยวอันนี้ครับเดี๋ยวพี่บิดตัดไปหน้าตอนเล่นเกมได้เลยนะไป โอ้โหกว่าจะเจอห้องท่านผู้ชม ผมต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเป็น North America คนเอเชียเข้าไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ ด่าน Quick Cash นะครับผมแป๊บหนึ่งนะอ่ะ ต่อครับ คือในในเกมอ่ะที่ผมไปดู teaser มานะคือด่านมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ครับตามเขาเรียกว่าเวลาครับเป็นกลางคืนก็มีฝนตกก็มีนะครับ อันนี้เริ่มให้เรา ใส่ gadget นะครับจัด gadget ได้นะครับ ปืนอะไรแล้วแต่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพร้อมแล้ว เนี่ยครับมีเวลาให้จัดของอีกแป๊บหนึ่ง เริ่มเกมครับผม ทีม Ballers Big Splash กับผมอยู่ทีม Life Wise นะครับผม เป็นเกมโชว์ฮะเริ่มเกม บุกครับ
Our contestants are going to be walking on sunshine this round.
โอ้โห คุณผู้ชมก
A bright day and good visibility in the arena.
ราฟิกสวยมาก ดูดิ
The arena is in perfect condition to start the match. I doubt it'll stay that way for long.
โอ้โห เกม อาจจะเสียงดังหน่อยครับท่านผู้ชม อยู่ไหนกันวะ เอาครับ
The big splash are jumping in, unlocking Vault one.
เหมือนเราจะเจอตู้ตู้ตู้เงินแล้วหรือเปล่า เกมนี้ครับเก็บเงินจากศัตรูให้ได้ครับใครเงินเยอะมากที่สุดนะครับชนะนะฮะ
We could be witnessing the birth of new rivalries here. We've got our first elimination.
อาจจะ หวาดเสียวหน่อยนะครับท่านผู้ชม
Boy, oh boy, are we in for a treat today.
ไป อยู่ไหนวะ เฮ้ยอุ้ยเชี่ยโอ้โห อ่าครับเงินแตกแล้วเหรอ อุ้ยเจ้า อยู่ไหนกันวะ โอ้โหเงินแตก <laughs> ตาย มาตายนี่ผมต้องให้เพื่อนชุบนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งคน
Starting with a cannonball, the Big Splash have started our first
โอ้โหเรียบร้อยครับเก็บอีกทีเก็บอีกตัวหนึ่ง
team wipe mishap for the Boundless.
เพื่อนชุบกูด้วยเออ ชุบเอาชุบดิวะ เออชุบชุบชุบ ปืนครึ่งเหรอ ไป โอเค อ๋อโอ้โอ้โหโอ้โหไม่น่าไปยิงเลย เอ้ย เฮ้ยระยะไกลเลยเหรอ อันนี้ผมเล่นไม่ดีแล้วนะ ดูเหมือนว่าพยายามจะต้องรักษาชีวิตนะครับอย่าให้ โดนศัตรูยิงเก็บยกทีมนะฮะ งานเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน โอ้โหคนนี้เล่นโหดมากครับ ผมตามดูดูอยู่คนไหนเนี่ย อินเสิร์ตคอยได้ นี่ชุบชีวิตตัวเองโดยโดยการใช้เงินนะฮะ เหมือนทีมผมจะตังน้อยหรือเปล่า เก็บตังค์ ไป วิ่ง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 เพื่อนอยู่ไหนแล้ววะ ชุบก่อนชุบก่อน เฮ้ย
The Boundless will need to come back from that wipeout.
ตื่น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 เพื่อน
That could have an immeasurable impact on the round.
โอเค
You said it.
เชื่ออยู่ไหนวะ หาตัวไม่เจอเอ้ยโห เกมนี้คือระแวงมากท่านผู้ชม
The Big Splash are stretching into the lead.
ดูมันมีมีคนจะได้เงินแล้วนะ หา แล้ว เราอยู่อยู่ที่สองเหรอ
I can feel the momentum shifting in the arena as the Big Splash bag the first cash out.
They're trying to
มาดิวะมาดิวะ
Exactly what I was thinking.
คิดว่ายอมเหรอวะ ไม่ให้เงินมึงง่ายๆหรอก ยิงไปเลยไปดักหน้า
The Big Splash are applying pressure to Vault two.
โอ้โห
Only one brave contestant on the live wires is still out there.
ไม่กอด ตาย ตาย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 
I used to thrive in those situations, June.
กำลังจะเกิดใหม่ สิบวิ หน้าเพื่อนสวย โอ้โหแม่งตัวใหญ่ชิบหายละ โอเคเกิดใหม่ครับไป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  หาเพื่อนหาเพื่อน โอ้ยัง ยังศูนย์อันนี้อยู่เลยศูนย์ดอนอยู่เลย อยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห หาที่หลบหาที่หลบ cover cover อืม reloading โอ้ย สวยงามโอ้ มา ระเบิด เบิดอีกงูมี
Cash out set in motion by the big splash.
โอ้ย บังเกอร์เหรอ อยู่ไหนวะ เฮ้ยโหลดเอาซี อยู่ไกลเกิน ไกลเกินจะเอื้อมถึง ชิบไก่ละ เอาไปวะไป โอ้โหเกือบจับเชือกไม่โดนนี่คือเรื่องใหญ่เลยเนี่ย เอาเดี๋ยว อืม โอ้โอ้โอ้เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ อืม ไม่ได้อีกอะโดนแย่ง ลงข้างล่างดีกว่า หาตังค์ครับหาตังค์
Oh, the Boundless are in trouble now.
โอ้โห
Just one contestant left to hold down the fort.
อืม ด่านกว้างมากท่านผู้ชม แต่ว่าเต็มอิ่มจุใจแน่นอน ใช่ไหม โดดดิวะ ว้าว โอ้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  เครื่องเบิด ไปแล้วมึงไปแล้วมึง ต กับดัก <laughs>
The live wires need to play it smart now, June. They're down to a single contestant.
โอ้โห second place จบ น่าจะจบอันนี้ครับ quarter แรกหรือเปล่า
Making it look easy. Cash out for the big splash.
โอ้โห แพ้ครับผม ทีมเหลืองชนะนะฮะ ได้ที่สองครับผม เสียจุยอ่ะโอ้พี่บิ๊กเก็บได้แค่หนึ่งตัวโอ้ได้ห้าร้อยพีระบบเกมใช้ได้นะครับ จากที่ดู ได้ได้ content ครับ อ๋อ skill level up ได้ ได้โอ้ได้ skill ร่างใหญ่ Heavy Build อืม เกมค่อนข้างดีนะถ้าผมชอบ อ่ะ ลอง test อีกรอบนึงนะ ไม่เป็นไร มาเตรียมพร้อม ลุย เปิดฉากครับ
Our contestants may lose their way in the fog tonight, but they might find a path to fame and fortune.
ฝนตกด้วย
Welcome to an untouched arena, everyone, like a sandcastle before the tide rolls in.
อืม
Let the waves of competition commence.
บอก บอกลุงนี้จะเห็นศัตรูไหมเนี่ย เปลี่ยนที่ยืน เปลี่ยนที่ยืน ยังไม่เห็นศัตรูนะครับตอนนี้ ตอนนี้เรื่องปรับ crosshair รู้สึกว่ายังปรับได้ไม่อิสระมากพอนะครับ ก็
The Big Splash are starting a ripple effect.
รอ ติดตามกันไปนะครับ
They're opening Vault one.
โอ้ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
Here we go. The teams are getting to know each other out there. And by that I mean we have our first elimination.
โอ้โอ้โอ้
I hope the viewers at home are ready for a wild ride.
โอ้โอ้ไม่ไม่ไฟ ไหม้ไฟไหม้ ชิบหายแล้วเพื่อนตายงู
Look at this! A lonely contestant on the live wires doing their best to avoid a team wipe.
เอา ไปไหนอะ โอ้ไม่ไม่ได้อืมแถวนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยมีเชือกนี่ยังไม่เจอยังไม่เจอศัตรูเลยครับไอ้กูจะลงเออลงมาอ้าวเพื่อนโดนยิงตายหนึ่งศพอย่า timing กันแล้วกันไอ้หนูไม่เจอใครเลยข้างล่างกูมาถูกทางไหมเนี่ยให้ตายเถอะเพื่อน เฮ้ยมีทางข้างล่างอีก ออกมาข้างนอก โอ้โหโอ้โห ข้างในดุมากเฮ้ย ตังแม่งวิ่งไปแล้วโอ้ชิบหายแล้วเจอศัตรูข้างหน้าครับท่านผู้ชม
Oh, the Boundless are in trouble now. Just one contestant left to hold down the fort. Starting with a cannonball, the Big Splash have started our first cash out.
เอาละผม ต้องหาทางหลอย นะครับยังไม่เจอเลยเฮ้ย เปลี่ยนที่ โอ้โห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 ข้างบนครับถ้าผมขึ้นไปนี่คือเป็นเป้า เป็นเป้านิ่งแน่นอน ขึ้นทางนี้ครับ ไปเพื่อน เออมุมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โอ้ย ลงก่อน หาย อ๋อเรียบร้อย sniper โอ้ย
Ouch, the live wire suffered a wipeout.
โหลดเอา
I think that's what they call low voltage.
That's right, June.
มันจะเปลี่ยนไม่ได้ โอ้โหทีมเราตายหมดเลยยังไงเนี่ย หาตังค์ไม่ได้เลย เดิน
Only one member of the Boundless is still standing.
เอาจะโอ้ตกใจ
They'll need to proceed with caution.
ไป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  เอาแล้วเว้ย พอแก้วแม่แก้ว ผ่านลงแล้วไปเพื่อน ไม่ได้ลานโล่งโอ้โหระเบิดควัน อย่าเปิดฉากกันเลยเหรอ มึงเอางานเลยนะ มึงเอางานเลยนะเพื่อน โอ้ข้างบน
The Big Splash are on the march to victory.
เอาเว้ยเชียทีมม่วงแม่งได้ ทีมเราจะไม่ได้ตังค์เลย
The Big Splash are playing for keeps. They've snagged the match's first cash out.
มีไหม
They're trying to leave the competition in their wake.
ไปก่อนไปก่อน โอ้โห จะตายแล้ววะ อีกนิดเดียว ผมไม่ได้ใส่ loadout มาด้วยนะท่านผู้ชมผมรู้งี้ตั้งตั้ง loadout มาดีกว่า เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เอาทีมเพื่อนเราครับ โอ้คือเลือดเลือดของทีมเรานี่คือแบบ อันนี้ครับเลือดมันจะเยอะมากครับสองร้อยห้าสิบ ยิงกันทั้งวันนะครับยิงกันไม่ตาย ผมชุบได้ละ เอาละได้เวลาไปหาเพื่อนต่อ โอ้โหอยากกับ Fortnite ไปเนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องวิ่งตาม ชิบแล้วชิบแล้วชิบแล้ว เพื่อนจะเป็นอะไรนะเพื่อน โอ้ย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 กูโดนกูโดนไม่ไม่ผ่าน แตกครับกูได้ assist โหย
The Boundless tapping into Vault two. Misfortune for the big splash. Team wiped.
Safe to say someone hit them with a cannonball.
มาเลือกชั้นนี้ละ ใส่ยึดซ้ายก่อน ไหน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  ป้อเบอร์ไปแล้ว โอ้โหระเบิด เชี่ยจะตายแล้วน่ะ เอาวะ กล่องเงินจ้า ตู้อยู่นู่น ไปแคชเอาด่วน ไปเลยเพื่อนตังตัง แตกนะหัวแตกนะเออ เชื่อกูได้ assist ก็ หาที่หลบกัน โอ้ย จะตายจะตาย ตังอยู่ไหนแล้วเนี่ย แตกหนึ่ง
Only one brave contestant on the line is still out there. Survive
ไปไหนเพื่อนไปไหน อย่าสร้างสร้างกับบังเกอร์เนี่ย โอ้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  โอ้ไม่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 ไฟไหม้ลามลาม ลาม ตู้ cash out นี่ดิ steal นะ steal นะ อุ้ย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 ขโมยจ้า
Lightning fast! The live wire stole a cash out.
ขโมย ตังจ้า
They just upped the ante.
เชี่ยโอ้โหข้างหน้าอือโอ้โหซีนอนนิดเดียว
With infinite ambition, the Boundless stole a cash out.
That was unexpected.
สาโดตังมาได้เสียดายเลยเพื่อนในทีมเป็นไงบ้างเนี่ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้มันช็อตช็อตยิงย้อนหลังหรือเปล่า
Experiencing
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ช็อตเพื่อนเรา เอง
contestant left.
มาผมตื่นละ cash out จ้า cash out เพื่อไม่เป็นหาอะไรเลย
The big splash
เอาเหี้ยระเบิดไม่ใช่
cash out. Snail.
Ah, that was so well played.
อยู่ไหนวะ
Team-wide calamity for the big splash.
They could find themselves in troubled waters now.
มวยเพื่อนไปไป ไปไปไป
Impressive steal by the live wires.
Big rewards from a risky move.
โหอย่าขโมยตังค์ปุ๊บเป็นเรื่องเลยทีนี้ไปละจ้า
Moving into first place, the Live Wires.
ครับครับครับอีกแปดนาทีแต้มเท่ากันครับ
We just passed the halfway point, and I'm really impressed with the team so far, June. That's a cash out by the Live Wires.
ต้องรีบละ ไปว้าวไปว้าว
A new vault just appeared. Let's see who grabs that cash.
มาละอยู่ไหนวะไปครับโอ้โห that is that is home นะฮะวู้ฮู้เอาวะเล่นเริ่มเล่นข้องมือหรือไม่
Big Splash are looking for admission to Vault three.
เตรียมไปเตรียมไปแปดนาทีงั้นสิ่งที่ทำมันจะสูญ เปล่า
That's a blow to the Boundless. Team wiped.
That's right. I guess they have limits after all.
ไปเว้ยไปเว้ยอีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งตังตังจ๋าตังจ๋าฉันมาหาแล้วเชื่อตังไปไหนวะ
Look at the big splash.
อ้าวเชื่อ ตังอยู่บน
One deserted contestant holding down the fort all by themselves.
เลย เลยเลย มาเลยวะ โอ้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 โอเคเพื่อนเพื่อนเอาตังค์ไปแล้วไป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 เพื่อนไป cash out โอเค โอเค ไปดิเพื่อนไปดิเพื่อนกูคุ้มกันอยู่กูคุ้มกันอยู่ โอ้ย ตู้ตู้ฝากตู้ฝากเร็วธนาคารจะปิด เร็วเพื่อนเร็วเร็ว เร็วพ่อตาม ไปตู้เพื่อนไปตู้ เร็ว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  เยี่ยมเงาของใหญ่ไปเลยเนี่ย เร็วเพื่อนเร็ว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  แค่เอาวน หายแล้วแม่งตามมาไปเนี่ย อะไรเพื่อน ไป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  เอาไอ้เชี่ยไม่ลงเพื่อนฝากด้วยนะ
The live wires are initiating a cash out.
มาจ้า
The Big Splash are experiencing some tough times. One contestant left.
แต้มอีกมือเดียว มือสุดท้าย โอ้โหกูได้ assist ตังค์ max หมดอีกอะ โอเค ทูถอนอยู่กับเราโอ้ยเอาเชี่ยเลย โอ้ยเป็นตังเรียบร้อย อีกห้าทีครับ เกมมันตื่นเต้นจริง ดูดูทีมเรามันโยนมัน โยนระบงระเบิดเชี่ยวชาญมาก หืม
Uh-oh, only one left of the live wires.
โหเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว มาเลยวะอันนี้ครับมันจะมันจะ พยายามขโมยเงินเรียบร้อยครับแม่งกลาย
A wipeout and a setback for the live wires.
แล้วผมตื่นอีกสิบสองวินะครับท่านผู้ชมมันจะขโมยเงินมาแล้ว ต้องขัดขวางฮะ ไม่ให้ขโมยเงินได้ อีกห้าวิผมเกิดแล้วห้าวิเกิดแล้วเพื่อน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  หายมันขโมยตังค์มัน ขโมยตังค์
Fantastic steal, Splash!
Risky moves reap rewards.
ต้องวิ่งไปหาไหม โอ้ไม่ได้เอาของมาด้วย หายแล้ว เพื่อน ไอตูมูลจะชนะแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่เราอยู่ที่หนึ่ง ก็เอาเบอร์ไปแล้ว ไป ไป คอยซับหลัง เอาละครับจังหวะนี้วิ่งจำครับวิ่ง
Oh, the Boundless are in trouble now.
จำเพื่อหาตังค์นะฮะ
Just one contestant left to hold down the fort.
แม่งขโมยตังค์ไปแล้ว โอ้จบครับที่สองครับ เกือบจะได้ที่หนึ่งแล้วเชียร์
The big splasher at the head of the line.
น่า เสียดาย นะครับผม ต้องยกให้บราวเลสนะฮะที่หนึ่ง
Full marks to the big splash. They bagged a cash out.
พี่บิ๊กเก็บไปสี่ตัว เรฟนะฮะเก็บไปสิบสี่ตัวนะฮะโอ้โหเยอะมากนะครับ นะครับ อ่ะก็จบแล้วครับกับการ ทดสอบเกม The Finals นะครับเป็นเกมที่ดีนะสำหรับผมแต่อาจจะต้องผมว่าน่าต้องปรับ ปรับเรื่องอันนี้นะ ปรับ ผมว่าปรับเรื่อง เรื่องอะไร movement นะครับ แล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อ กับอันนี้ครับไอ้ region นะใช่ปะตอนตอนเราเล่นนะ พี่บิ๊กเลือกเป็นเอเชียเว้ยแต่ว่า เข้าไม่ได้ ต้องเลือกเป็น North America ถึงเข้าได้นะตอนทดสอบนะครับคิดว่าตอน Open Beta น่าจะเล่นได้เนาะ ครับ ก็ใครที่ดูถึงจบตอนนี้แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ครับอย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ